สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาอยู่กับหวายอีกแล้วเนาะ วันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดแบบป่าเดียวดายแต่เป็นธรรมดาธรรมดานะไม่ได้เล่นแบบยิงหัว ไม่เกี่ยว อะไรแบบนี้ และดูนางดังก็จะวิ่งมาชาร์จฉันแล้วน่ะ เออวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา ฉันก็เข้า นี่ร่วงร่วงเลย นอนตายอยู่นั่นแหละ <laughs> นอนตายไปเลยจ้า โอ้ย ก็คือแบบ จำได้ไหมคลิป ไปที่เจอโปรนั่นน่ะ ว้าว โยนมาทำไมอ่ะ ขอถามแกคำเดียวก็จะโยนมาทำไม เนี่ยมันโยนมาเพื่ออะไร กระสุนหมดเหรอ ตีโน่ตีโน่อะไรคือตอนนั้นคือว่า ปืนระเบิดวะ ตลกแล้วกูตลกบันเทิงใหญ่จ้ะ ถ้าพูดคำหยาบนิดนึงก็ขอโทษนะคือแบบมันขึ้น มันพูดดีๆไม่ได้อะทุกคนไม่รู้อะมันเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าแบบว่ามันทำให้คนอื่นแบบเดือดร้อนก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามันมีคำหยาบไม่เหมาะสมกับเด็กสำหรับอายุ ไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ5 ปี เอ้ยไม่ใช่ ไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ3 ขวบ4 ขวบ5 ขวบนะเหมาะสำหรับ7 ปีขึ้นไปนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะทำให้ติดนิสัยแต่ว่าเด็กมันก็ดูไม่ได้ อ้าวอีเด็ก มันยิงหัว ไม่เป็นไรคือมันไม่เหมาะสมนะทุกคนถ้าแบบว่า ใครไปแบบมาดูคลิปนี้ ตามเรา แล้วเราอาจจะ แต่เขาก็จะบอกว่า ทำไมลงคลิป คำหยาบอะไรอย่างนี้ เราไม่ผิดนะจ๊ะ เพื่อความบันเทิง แล้วคือถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนาะ ไม่ลงโทษคนอื่นไม่มาว่าคนอื่นถ้าแบบไม่อยากให้ลูกติดนิสัยก็อย่าให้เขามาดูช่องนี้ก็ได้ ก็ไม่ต้องว่าอะไรหรอกก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะ คือหวาเหงามากเลยอ่ะทุกคน ต้องการผู้ดูมากดูก็ได้นะหวาไม่โกรธหรอกก็ ไม่กดใจไม่กดไลค์ หวาก็ดีใจแค่ไหนแล้วที่มีคนดูคลิปหวาเนี่ย ก็มันเป็นคลิปที่หวาไม่มีคนดูเลยอ่ะ แล้วคือแบบ หวาจะได้เป็นคนดังกับเขา ช่วยบอกหวาที เลย เล่นคือแบบ เล่นแบบท้าทายเจ๊หว่ามากเวอร์ อันนี้ท้าทายจริง ตบแม่งเลยอีเด็กนี่ ก็คือฉันจะเล่นแบบเต็มคาราเบลไปเลยจ้า โอ้โหจะเล่นแบบเต็มอิ่ม พรุ่งนี้ก็จะ ถ่ายอีกนะจ้าทุกคน ไม่โดนนะ อะไรของแก เมื่อกี้คือยิงเราแตกเลยอะแบบยิงเราแตกเลยแก คืองงมาก โอเค คลิปนี้ก็ไม่นานเนาะ เพราะว่าตุยไวมาก ก็อยากจะบอกว่าจบเพียงเท่านี้นะคะ
Let's warm up.
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เข้ามาดูกันเยอะๆ เข้ามาติดตามกันเยอะๆนะ เขาจะได้ไลฟ์สดนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บน่ารักทุกคน น่ารัก FC ทุกคนนะ รีบเข้ามาดูกันเลยเด้อ เพิ่งสร้างช่องใหม่นะ บ๊ายบาย